แอนนี่ บรู๊ค ชาวเน็ตชมยอดซิงเกิลมัม บางคนต้องดู ไม่ใช่แบมืออย่างเดียว แอนนี่ บรู๊คนั้นเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอีกคนที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างเพื่อเลี้ยงดูลูกชายที่กำลังโต ล่าสุดนั้นเจ้าตัวแชร์ประสบการณ์เรื่องของโรงเรียนน้องฑีฆายุลูกชาย จากที่เคยเรียนโรงเรียนอินเตอร์ แต่พอเจอพิษเศรษฐกิจ และลูกชายอยากที่จะอยู่กับแม่ ทำให้นักแสดงสาวต้องตัดสินใจย้ายโรงเรียนที่ลูกชายเรียนจากโรงเรียนอินเตอร์ มาสู่โรงเรียนธรรมดาว่า แบ่งปันประสบการณ์จากอินเตอร์สู่สามัญ โดยพิษเศรษฐกิจที่ทุกวงการทุกอาชีพระสำละสาย หาเงินฝืดเคือง เรียกว่าหืดขึ้นคอกันเลยทีเดียว แต่สำหรับแอนแอนว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่อยู่เฉย และมองหาช่องทางทำมาหากินอยู่ตลอดเวลา ถึงช่วงที่หาเงินยากก็จะพยายามหาให้ได้เพื่อลูก ตอนเล็กนั้นทีเรียนอนุบาลเทอมหนึ่งก็หลายอยู่ เพราะโรงเรียนใกล้บ้านที่บางนาของผู้ใหญ่ที่ช่วยดูแลน้องเวลาที่แอนทำงาน ค่าเทอมนั้นถือว่าอยู่ในระดับกลางถึงแพง แต่ด้วยวัยตอนนั้นแค่ สามสิบสาม ยังไหวต่องานหนัก จึงไม่มีปัญหา วันคืนผ่านไปเด็กชายขึ้นป หนึ่ง ด้วยความที่เห็นลูกเก่งภาษา และตัวน้องขอเรียนโรงเรียนที่มีฝรั่ง ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ออกจากปากของน้องจริงๆ เราจึงเดินทางต่างประเทศอีกครั้งเพื่อหาเงินทุนในการเรียน ใช้เงินหลายแสนในการเริ่มต้น และยังมีค่าเทอมต่อๆมาทุกเทอม แต่น้องใฝ่เรียน และคะแนนเต็มเกือบทุกวิชา จึงยอมให้น้องเรียน อันว่าโรงเรียนอินเตอร์นั้นดี ตรงที่เด็กอิสระ เรียนเรียนเล่นๆ มีทุกอย่างในการเรียนต่อสัปดาห์ พ่อแม่แทบไม่ต้องหาเรียนพิเศษ ไม่ต้องเจอสอบโอเน็ตเอเน็ตอะไรมากมาย หรือสอบเข้าโรงเรียนให้เครียด จะเข้าก็เข้าเลย จ่ายตังค์จบ เด็กก็คุ้นกับภาษาอังกฤษซะส่วนมาก วงเล็บได้ความอินเตอร์ไปเต็มๆ ซึ่งเป็นส่วนแข็งของโรงเรียนอินเตอร์ แต่อย่าลืมสังคมแบบนี้ย่อมแลกมาด้วยกิจกรรมที่แสนแพง เทศกาลไทยบวกเทศแต่ละปี อย่างเยอะ บางทีหาเสื้อผ้ากันแทบไม่ทัน น้อยหน้ากันก็ไม่ได้ เป็นการสร้างค่านิยมหัวสูงให้ลูกโดยเราไม่รู้ตัว พอป สองผ่านไป ค่าใช้จ่ายมีแต่เพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้น ประกอบกับน้องเริ่มโต และเริ่มอยากอยู่ใกล้แม่มากขึ้น นั่งมองเงินในบัญชีกับพิจารณาค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนแต่ละปีผ่านไป ทุกเหตุผลบวกกัน จนเราทิ้งงานทิ้งเงินที่ว่าหาได้ง่าย วงเล็บ ถึงหาได้ง่าย แต่ถ้ายังต้องจ่ายค่าเทอมและชีวิตที่แสนแพง ก็ไม่เหลืออยู่ดี เพื่อลดอัตราชีวิตลง แต่ได้อยู่ใกล้ชิดและดูแลลูกมากขึ้น ตอนนี้ก็ไม่ได้มีหรือร่ำรวย และยังคงหางานทำอยู่ตลอด แต่มุมมองก็เปลี่ยนไป คือต้องหางานที่เราดูแลลูกได้ และเซฟค่าใช้จ่ายทุกอย่างลงด้วยในจุดนี้ จึงมองหาโรงเรียนใหม่ ซึ่งไม่ง่ายเลย ใครเป็นพ่อแม่ย่อมรู้ดี และเปลี่ยนจากอินเตอร์มาธรรมดา มันต้องเข้ากลางเทอม ต้องหาโรงเรียนที่มีการเรียนการสอนที่รองรับเด็กเข้ากลางเทอมแบบนี้ โชคดีที่ได้ถามเพื่อนๆพี่ๆ ได้ข่าวจึงลองไปดู เห็นชอบเลยให้เรียน ตอนแรกกลัวมาก เพราะน้องไม่เอาเลย นั่นก็ไม่ดีนี่ก็ไม่เอา แต่ท้ายที่สุดเราให้เหตุผลให้ดี บอกความจริงถึงสถานการณ์ในชีวิต ทุกอย่างพอไปหลายวันเข้า และปรับชีวิตกันอยู่พักหนึ่ง เรื่องดีๆในการเข้าเรียนก็ตามมา ที่สำคัญค่าเทอมไม่แพงมาก กิจกรรมไม่เยอะมาก ไม่ต้องเสียเงินโดยใช่เหตุ และความเฮี้ยบของครูไทยดีกว่าอินเตอร์ตรงที่ อัตราการแกล้งกันแรงๆมีน้อย น้องเคยเล่าว่าอยู่โรงเรียนเก่า โดนจับกดน้ำในสระน้ำ โดนมัดอยู่ในถุงดำแทบหายใจไม่ออก โดนดินสอแทงเลือดอาบกลับบ้านทุกวัน วันนี้ไส้ดินสอยังปักคาหลังอยู่เลย เพราะความอินเตอร์มันอิสระมากเกิน วงเล็บ บางที แต่ที่นี่ไม่มีเรื่องแบบนี้กวนใจ วงเล็บ มีนิดหน่อยตามประสาเด็กๆ แต่ไม่รุนแรงมาก อาหารกลางวันมีให้ทานไม่เสียเงิน ทุกวันนี้มีความสุขตามอัตราที่มีที่เป็นอยู่ มีบ้างที่หนักๆ จนท้อแต่ก็ไม่ถอย มีตัวเองและลูกเป็นกำลังใจตลอดมา และส่วนตัวเองตัดขาดสิ่งฟุ่มเฟือยทั้งหมด ไม่เที่ยวไม่ซื้อเสื้อผ้าเครื่องสำอาง และยังคอยมองหาช่องทางในการทำมาหากิน และคอยถามไถ่ไอเดียใหม่ๆ จากคนรอบข้างอยู่เสมอ บางทีการลดไต่ระดับลง ลดอัตราลง เราอาจจะพบกับความสุขมากกว่าเดิมก็เป็นได้ สิ่งที่ต้องทำคือหยุดทบทวน อะไรบ้างที่มันเกินไปกับชีวิตก็ให้ลดลง อะไรที่ขาดหายก็เติมให้ แล้วชีวิตไม่ต้องดีพอสำหรับใครหรอก แต่พอดีกับตัวเอง ให้มีชีวิตต่อไปได้ก็พอ ทุกอย่างแก้ได้ ยังไม่สายเกินไป คุณภาพของชีวิตเริ่มต้นที่ความคิดของเราเอง เรียกว่ามาแชร์ประสบการณ์แบบนี้ครับ แฟนๆ ก็ต่างเข้ามาชื่นชม บางคนก็เข้ามาคอมเมนต์ครับว่า ตัวอย่างของซิงเกิลมัมของแท้ แฮชแท็กซิงเกิลมัม บางคนก็ต้องดูไว้ ไม่ใช่ขอแบมืออย่างเดียว เรียกว่าเป็นการแบ่งประสบการณ์ของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวครับ อย่างแอนนี่ บรู๊ค ที่ได้มาให้แง่คิดที่ดีเกี่ยวกับการเป็นซิงเกิลมัมครับ เป็นอีกข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ